หาของนี่อยู่ใช่ไหม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยานอนหลับก็ไม่มี เหล้าที่บอกจะมอมฉันเนี่ยมันก็ไม่มี จะใช้มุกเก่าๆบอกว่าไส้ติ่งแตกคงไม่ได้แล้วมั้ง แล้วบ้านฉันเนี่ยนะ ไม่มียานอนหลับให้เธอโปะด้วย
คุณภาค
เธอกลัวฉันมากนะครับ ละออเขาไม่รู้ว่าเป็นของใคร เลยไปเก็บไว้บนห้องฉัน เธอไปซื้อของวันเกิดให้ฉันมาใช่ไหม
คุณรู้ได้ยังไง
ก็ในการ์ดเนี่ยมันชื่อฉันนะ เรื่องเมื่อตอนเย็นนะฉันขอโทษนะ ต่อไปนี้ถ้าเธอจะไปซื้อของให้ฉันเนี่ย ฉันไม่ว่า แต่ห้ามไปคนอื่น
ค่ะ ต่อไปดิฉันจะไปคนเดียว
ใครว่าฉันจะให้เธอไปคนเดียว เธอต้องไปกับฉัน
ก็คุณภาคไม่ว่างนี่คะ ถ้าไม่ไปทำงาน ก็ไปกับคุณรัศมี หรือแม้แต่พรุ่งนี้จะมีงาน ดิฉันก็ยังทราบจากคนอื่นเลย
ก็เธอคอยหลบหน้าฉันน่ะ และยังมีเจ้าเสกท่านผู้พิพากษาอัดคอยวนเวียน พอค่ำก็ปิดประตูเงียบ จะให้ฉันบอกเธอตอนไหน
คุณภาคเข้านอนเถอะค่ะ พรุ่งนี้ต้องตื่นตักบาตรแต่เช้าไม่ใช่เหรอคะ
ฉันตื่นเช้าอยู่แล้วนะ นอนดึกแค่นี้ไม่มีปัญหาหรอก
แต่ดิฉันง่วงนอนนี่คะ
เดี๋ยวฉันไปส่งเธอเข้านอน
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ของขวัญเนี่ย ฉันยึดไว้เลยแล้วกันนะ
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ อย่าลืมตื่นมาช่วยฉันใส่บาตรนะ
ค่ะ
ไปนอนได้แล้วไป
ค่ะ